ขุดเนี่ยเขาขุดถึงไส้ถึงพุงถึงลูกถึงคนเลยนะ ถ้ามึงไม่ดังเขาก็ไม่ขุด ไม่มีใครสนใจ ดังไม่ได้เขาก็ขุด ถ้าผิดพลาดนะ ส่องไฟขึ้นฟ้าเออ เธอต้องระวังมากของพวกเนี้ย ฉันว่าไม่ต้องดังหรอกอยู่แบบธรรมชาติ ทำมาหากิน อยู่แบบ ตัวตนที่แท้จริงของเราอ่ะ อยู่ง่ายกินง่ายเก็บหอมรอมริบ ทำคุณประโยชน์ให้สังคม มันถึงจะทำให้มันถึงจะทำให้เรา มันถึงจะทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง ความดังมันกินไม่ได้นะเธอ ต้องระวังตัว ตอนนี้ก็มีเนี่ยสองข่าวใหญ่ๆเนี่ย แต่ที่แน่ๆคือข่าวหมอปลาย เมื่อกี้ฟังที่พี่ทนายเขาพูดใช่ไหมรณรงค์ สวยแล้วค่ะ อ่าททนายรณรงค์ออกกับกับทนายอะไรนะ เหตุผลน่ะทนายเหตุเกิดผลน่ะทนายเกิดผลก็ออกมาคุยว่า เขาเขาอยากจะไม่อยากให้ใครออกมาพูดอย่างนี้มันตื่นตระหนกแล้วมันเกิดความแบบไม่ดี อะไรเงี้ยอร่อยมาก เจลลี่มะม่วงของร้านตู้กับข้าวที่ภูเก็ต สวัสดีน้องเสริมน้องแมม ที่ฟังมาประมาณนั้นนะ ไม่คือไม่อยากให้คนไทยตื่นตระหนก ตื่นกลัวอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นข่าวใหญ่เลย สวัสดีทุกคนนะคะ แสบตา หากินดีกว่ามึงเอ้ยชีวิตเนี่ยอย่าไปอะไรมาก ช่วยเหลืออย่าทำอย่าทำให้สังคมเนี่ยเกิดความตื่นตระหนก อย่าหากินบนความเชื่อของคนอื่น โดยการสร้างกระแสให้ตัวเองมันไม่ดี ไม่ดีสักอย่าง อยู่เงียบๆดีกว่าทำงาน ถูกไหมเธอ มีงานก็ทำไม่มีงานก็ไม่อยู่บ้านไม่ใช้เงิน ไม่ต้องอยากใช้เงินอย่างเดียวบางคนอยากใช้เงินไปเดินห้าง อยากไปเดินห้างอยากใช้เงิน บางคนกลัวเงินเน่า เวลาไม่มีขึ้นมามันยุ่ง สำหรับฉันยังไม่ค่อยสนใจอะไรหรอกนะ ดูดูดูแล้วก็ หายใจเองไหมหายใจเองเดินเนี่ยจะเดินทางตรงไหนเนี่ยทางผิดทางถูกเนี่ย ดูวิเคราะห์แยกแยะแล้วก็ ใช้สิทธิ์ของตัวเรา จะให้ใครมาจูงจมูกฉันไปตามกระแสฉันไม่เอานะ เวลาไม่มีกินขึ้นมาเนี่ย ไม่มีใครให้เรากินนอกจากตัวเรา ไม่ว่าใครจะขึ้นมาบริหาร เราก็หากินเอง ถูกไหม ใช้ชีวิตเนี่ยเรียบๆง่ายๆขยันหมั่นเพียร รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พอแล้วก็อะไรที่เป็นสาเหตุของการเกิดทุกข์ตัดออกไป พี่อ้วนมาทานที่ร้านเราโอ้ยเหลาเหลาอร่อยเธอ เหลาเหลาอร่อยไปกินมาตรงซอยอารีอ่ะ อร่อยทุกอย่างเลยเหลาเหลาอ่ะ จริงลูก ฉันน่ะชอบเป็นชอบชอบคุยกับ คนที่ทำงานหากินขายของอ่ะ ใครเคยไปกินข้าวต้มวัดบวรไหม อืม อ๋อถ่ายรูปกับพี่อ้วนโถ เอาไปแปะหน้าส้วมหรือเปล่า แปะหน้าส้วมเลยเผื่อคนในบ้านขี้ไม่ออกเห็นหน้าเห็นรูปจะได้ขี้ออก แปะหน้าส้วมนี่ดังนะเธอ ไม่ต้องไปเทิดทูนไว้ในห้องห้องพระห้องนอนมันมีคนเห็น แปะไว้หน้าส้วมเนี่ยคนต้องขี้ต้องเยี่ยวเนี่ยฉันดังเลยนะ ข้าวต้มวัดบวรน่ะเธอรู้ไหมฉันไปนะไปกินน่ะนานนะกินตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นอะไรเขาแล้วก็พ่อเขาไม่อยู่ตอนโควิดอ่ะ พ่อแม่เขาอะลูกชายเขาลูกสะใภ้ก็อุ้ยน่ารักเหมือนพี่น้องฉันเลยอ่ะ เวลาไปกินก็บอกแม่แม่มา เจ็ดร้อยเมื่อกี้สามร้อยพอแม่เอ้ยไม่เอาแม่เอาแค่นี้แม่ ลูกชายน่ารักมาก ลูกชายร้านข้าวต้มบวรน่ะวัดบวรน่ะ โธ่ฉันนะเธอรู้ไหมฉันชอบคนทำมาหากินแบบนี้ ฉันไม่ชอบคนแต่งตัวเตร่ไปเตร่มา คือเหมือนเราผ่านโลกมาเยอะอ่ะ เอ้ยตายแล้วเธอ อ๋อลูกสาวเจ้าของร้านที่ไหนเนี่ยเจี๊ยบไอ้เจี๊ยบ ที่เราเหลาเหรอ โอ้ยเหลาเหลาน่ารักจะตาย เหลาเหลาก็ไปกินน่ารักสไตล์เหลาเหลาอ่ะ ไปกินก็แม่อันนี้แม่อันนั้นเหลวอันนี้เหลาเหลาเหลาเลิศตายตายแต่โอ้โหนี่เธอรู้ไหมปลาอร่อยจับฉ่ายอร่อย แล้วก็ ของเนี่ยพวกหมูแผ่นหมูหวานอร่อยมากเหลาเหลาเนี่ย เลิศที่สุด ใครยังไม่เคยไปไปเลยนะตรงซอยอารี อนุสาวรีย์ดินแดงห้วยขวาง อ่าแถวแถวลาดเทวงเทวีใครตรงไหนก็ต้องมากินที่ร้านเหลาเหลา กับข้าวอร่อยกับข้าวไม่แพงอาหารรสดีรสรสเหมาะบอกเลยว่ารสจริงๆเนี่ยอยากกินอยากอยากกินปลากระพงนึ่งอยากซื้อหมูสวรรค์หมูแผ่นกุนเชียงกลับบ้านของเขาดีจริงๆเธอ เหลาเหลาเนี่ย หนูประทับใจแม่อ้วนโธอะไรละโธ เหลาเหลาเนี่ยจริงๆลูกเขาน่ารักหมดพี่น้องคนทักจริงๆคนดูแลร้านรวงซะคุณอีทเจ้าของพารากอนไปกินที่นี่เลย ไปกินเนี่ยพี่กับเมียท่านทูตคุณแตนต่อจิตก็ไปที่นี่กันเหลาเหลาเนี่ย ฉันก็ไปเขาชวนฉันนะบางทีฉันก็ไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่บางทีบางที ไม่ค่อยได้ไปแต่ว่าเดี๋ยวจะไปกินเดี๋ยวก่อน อยากกิน อยากกินปลากระพงนึ่ง ที่ร้านเราเหลาเหลาเหลาอร่อยที่สุด พี่อีทใช่ไหมเห็นไหมพี่อีทเห็นไหมพี่อีทเจ้าของพารากอนไปกินเห็นไหม ขนาด เขาเป็นเศรษฐีเบอร์ต้นๆของประเทศไทยกินร้านเหลาๆเลย ใครยังไม่เคยไปไปเลยนะแล้วก็ไปบอกเลยว่าดูแม่อ้วนมา ให้เขาแถมพิเศษให้อย่าง จริงๆ พิเศษแถมใครใครดูฉันนะไปกินบอกเขาเลยบอกไอ้เจี๊ยบเธอบอกแถมจับฉ่ายถ้วยหนึ่งบอกดูแม่อ้วนมาแถมจับฉ่ายเลย ถ้าดูแม่อ้วนรีเทิร์นแถมจับฉ่ายถ้วยหนึ่งเลยนะจะกินเท่าไหร่ก็แถมจับฉ่ายไปไป ขอ <laughs> นี่ ขอให้ลูกให้ให้คนที่ดูอยู่ ใครอยู่ในกรุงเทพบอกดูแม่อ้วนมาไปหาไอ้เจี๊ยบบอกแถมจับฉ่ายถ้วยหนึ่ง ได้ไหมเจี๊ยบได้อยู่แล้วไป จริงๆโอ้โห พวกมะละนึ่งเครื่องใน ของสดสด ไข่เค็ม อ่าอ่าไข่เค็มผัดกะเพราเยี่ยวม้ากะเพรา คะน้าขแหนงหมูกรอบ แล้วก็ จับฉ่ายหมูสับไก่สับหมูแดงอุ้ยอร่อยหมูจะพูดยังไงอร่อยจริงเธอ เหลาเหลาอยู่ตรงซอยอารีพหลโยธินเนี่ยตรงสนามเป้าเนี่ย พิมพ์คำว่าเหลาเหลาขึ้นมาเลย ไป จับฉ่ายถ้วยหนึ่ง อ๋อพี่พศพี่มดดำมาเออใช่ใช่ใช่ มดดำไปบ่อย อืม คุณแม่สวยมาก สวยกว่าเมื่อก่อนแม่เจี๊ยบฉันนะ สมัยก่อนตัวโต รักแม่อ้วนมากโธ่ไปไปเดี๋ยวฉันไปหาเธอ มากเห็นไหม คนรักฉันนะเธอบัวคนไม่ค่อยเกลียดฉันนะ ฉันเป็นดาราที่มีคนเกลียดน้อย <laughs> มีเหมือนกันเนี่ยคนเกลียดคนไม่รู้จักบางทีมันก็เกลียดฉัน จริงๆฉันเนี่ยไปบางทีเด็กๆเรียกอีนะ คนต่างจังหวัดอ่ะอีอ้วนเรียกอีอ้วน เอ้ยเอ้ยมาดูอีอ้วนอะไรเงี้ย เวลาฉันไปเด็กๆนะ โอ้ยสวยสวยก็คือสวย คนคนต่างจังหวัดพูดจริงๆคนต่างจังหวัดสมัยก่อนเนี่ย เขาจะเรียกอี เขาเขาจะเรียกเขาจะไม่เรียกแม่อ้วนลุงอ้วนเหมือนสมัยนี้นะต่างบางคนก็จะเรียกแม่อ้วนอยู่แต่ว่า บางทีเนี่ยเขาจะเรียกอีอี อีอ้วนอะไรเงี้ยเราก็โอเค มันเป็นวิถีเขา เขาฉันก็เล่นกับเขานะฉันได้ยินเสียงฉันก็เล่นกับเขา โอ้ยสวนปาล์มนะคะขอบคุณนะเธออากาศร้อนไหมเธอ พูดอะไรโจ้โจ้ไปเลยจริงอ๋อก็พูดอย่างเงี้ยค่ะ น้องโอ๋ยน้องโอ๋ยบอกว่าสวยกว่าเก่า ก็ บางอย่างอย่างวันเนี้ย ฉันไปทำงานกับไอ้ผัดไทยใช่ไหมผัดไทยใจดีมา พี่ผัดไทยอ่ะ เป็นพี่พี่ผัดไทยเป็นแขกรับเชิญ พอไปเนี่ยก็ลงลิฟต์มาเนี่ย เจอคนหนึ่ง ขอโทษนะคะ ใช่พี่อ้วนไหมคะฉันบอกใช่ อ๋ออยู่กทม ร้อนโถ มาตากแอร์ที่บ้านพี่ไหม พี่ผัดก็เพิ่งมาเออแล้วพอเสร็จแล้ว พอเสร็จก็ใช่พี่อ้วนบอกใช่โอ้โหพี่อ้วนตัวจริงดูเด็กมากเลยอะ เด็กกว่าทีวีเยอะเลยพี่อ้วนฉันบอกโอ้ยเด็กอะไรจะเจ็ดสิบแล้วเขาบอกพี่อ้วนเชื่อไหมจริงๆหนูไม่คิดว่าเป็นพี่อ้วนนะ จำน้องอุ๋ยได้ไหมคะน้องอุ๋ยไหนวะเธอ ถ้าบอกมันมันมีหลายอุ๋ยเธอบอกมาทีว่าอุ๋ยไหนฉันก็จำได้หมดอะ จำได้ โอ้ย เดี๋ยวฉันจะไปกินข้าวต้มร้านเหล่าเหล่า เหล่าเหล่าภัตตาคาร ดีไม่ดีจะโผล่ไปพวกนี้เลยอ่ะ อ๋อพี่สุรัตน์ป้าเน่งจำได้สิอุ๋ยอุ๋ย อุ๋ย อุ๋ยไอ้นี่ใช่ไหมอุ๋ยที่ทำอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมจำได้เธอ โอ้คนนี้ไปร่ำรวยจากเมืองนอกกลับมาทำอพาร์ตเมนต์ เป็นคนสวยใช่ผิวเข้มจำได้สิเธอ แต่เธอยังจำฉันได้นี่เรียกว่าเก่งนะบางทีไม่ได้เจอกันหลายปีคนบางทีก็จำอะไรฉันไม่ค่อยได้อะ ฉันจำได้หมดอะแต่ว่า จะต้องไอ้นี่หน่อยหนึ่งนะต้องบอกมาก่อน ทำอพาร์ตเมนต์ไง เธอรู้ไหมฉันเป็นคนสมองดีมากเป็นคนแก่ที่สมองดีนะ ฉันไม่ใช่คนแก่แล้วแก่เลยนะ พี่อ้วนสวยมาก เราเที่ยวกันนานมาเออใช่ อะไรก็แล้วแต่ฉันก็จะจำได้แหละ บางทีใครไม่หาฉันไม่ได้โทรหาฉันบางทีก็ลืมลืมกันไป บางทีมันลืมกันไปเธอมันแยกย้ายจากกันเพราะฉันแก่แล้วไง โอ้ยเยาวรักษ์ค่ะ ตอนแรกนึกว่าดุแต่ใจดีใช่ไหมเจี๊ยบ จำไม่ได้เพราะสวยขึ้น ก็หลายคนก็บอกฉันสวยขึ้นสสวยขึ้นมาห้าปีแล้วนะ แม่อ้วนเสียงดู หน้าเหมือนสามสิบบวกมันก็เกินไปนะแม่แพร สามสิบบวกเลยหรือบอกห้าสิบก็ดีใจแล้วนะ อืม สามสิบกว่าปี โอ้ยรู้จักกันมานาน โถนี่เลยค่ะหนูโรงพยาบาล ดับเบิลยู เลยค่ะ เขาทำหน้าให้ค่ะทำสวยมาห้าพูดจริงๆฉันสวยมาห้าปีแล้วนะ พอตอนนั้นพออายุห้าสิบกว่าก็ไม่สวยก็อดทนมาจนหกสิบ หกสิบก็ หน่อยๆก็ทำหน้าเลยดึงคอ แล้วก็เพิ่งมาเก็บส่วนที่ยังไม่ได้ทำไปเมื่อ เนี่ยเมื่อวันที่เจ็ดเมษาเนี่ยได้สี่เดือนเต็มเนี่ย เจ็ดเดือนวันที่เจ็ดเดือนนี้ครบสี่เดือน ผิวสวยหน้าสวยผิวสวยใช้ครีมสวนจตุจักรและเซ็นทรัลลาดพร้าวสวยไม่เปลี่ยน ผิวดี โถหลบแดดหน่อยหนูแล้วก็ใช้ครีมรีเทิร์นเลยค่ะ ที่แม่อ้วนเป็นเจ้าของซื้อได้ใน TikTok เลย return underscore official ใน TikTok เลยค่ะ ก็เนี่ยก็อย่างเงี้ยอย่างที่เธอเห็นเนี่ยเธอ นี่นี่แต่งหน้าหน่อยหนึ่งนะเด็กลูกสาวแต่งหน้าทารองพื้นให้นิดหนึ่ง เสียงอบอุ่น ดึงหน้าเจ็บไหม สำหรับฉันฉันว่าไม่เจ็บนะ ฉันว่าไม่เจ็บไม่เขียวไม่ปวดไม่บวมสำหรับฉันนะ นี่เมื่อกี้นี้เธอถ้าถ้าเกิดว่าดูไม่ผิดนะฉันเห็นตั๊กแตนชลดาไปทำหน้านะ ตั๊กแตนชลดาที่โรงพยาบาลดับเบิลยูเมื่อกี้นะ ฉันว่าฉันมองไม่ผิดนะแต่ไม่เคยได้ข่าวมาก่อนเลยแต่ว่า เอ๊ะตั๊กแตนมาทำหน้าโหลอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้เนี่ยฉันเห็นเมื่อกี้เนี่ย อืม แต่ยังไม่แต่แต่ใช่คงใช่อ่ะเอ๊ะใช่หรือเปล่าวะ ทำไมใช่ขอโทษลูกสาวด้วยแต่ฉันว่าใช่ เธอฉันพักแป๊บนึงกดติดตามไว้ก่อน ตามันแสบ หวัดดีพี่อ้วนใครวะเนี่ย แต่ชื่อเจ๊หงโธ เจ้าเจ๊หงมาทำฮีโร่ทำไม เจ๊หงเป็นคนที่ มักมากมั่ว แล้วทำร้ายคนอื่น เอารูปคนอื่นที่แอบถ่ายไปขาย เขาไม่ใช่ฮีโร่ของใครเลยนะเจ๊หงอะ อย่าเอารูปเขามาทำเลยเชื่อฉันดิ เปลี่ยนแล้วจะเชื่อฉัน อย่าไปเลียนแบบ ยิ่งไปเลียนแบบเขาอะมันเหมือนทำให้เราอะ อยากเหมือนคนคนนั้นอะ แอบถ่ายรูปคนแล้วเอาไปขาย ทำทำร้ายชีวิตคนตั้งหลายร้อยคนอะ ทำให้เขาเสียหายมากอะ ทำให้เขาเป็นตาบาป คนเหล่านั้นเป็นตาบาป แล้วเรา ไปอยากไปเลียนแบบเขาทำไม อย่าว่านะขอพูดเดี๋ยวเธอไม่รู้ตัว คือมันตลกได้มันอะไรต่ออะไรได้แต่ว่าแต่ว่า อย่าไปเลียนแบบไม่ดีหรอก หนูแสบตาไปก่อน กดติดตามก่อน กดติดตามก่อนขอดอกไม้ดอกหนึ่ง ขอกุหลาบดอกหนึ่งดอกเดียวพอ เหมือนขึ้นไปพูดแล้วมีคนให้ดอกกุหลาบดอกเดียวพอ โอ้ยมาแล้วดอกเดียวพอไม่ต้องเยอะ กูตันมอลเกนโอ้โหกี่โมงแล้วเนี่ยเยอรมันเนี่ย คนทำสวยสวนปาล์มโอ้เป็นแฟนคลับซะแล้ว อากาศร้อนจริงเนาะ เดี๋ยวคอเอนหลังนิดหนึ่งเพราะว่าเมื่อคืนนอนตีสาม เมื่อคืนเนี้ยนอนตีสามแล้วก็ตื่นวันเนี้ย แปดโมงครึ่ง นอนไปประมาณห้าชั่วโมงแล้วก็วิ่งออกทำงานเลย นะอ่ะไปแล้ว love you you
วัน